อันนี้ ทางเขามันมันหาอาหารนะเขามันเขาดูนี่
เห็นแต่ห้างเก่ามันเห็นว่าไว้ต่ำ
ไว้เดี๋ยวกกอายุไว้แท่งน้ำ คือมันแยกส่วน ส่วนหนึ่งขึ้นไปข้างบนนู่น <laughs> มันต้องสวมถุงช่วยกัน แต่หาบ่ท่านหาบ่ได้ <laughs> คือหนึ่งมันตอนนี้มันอยู่น้ำบาด
คุณแม่ไปดิน
เพราะมันบัง
คุณแม่ไปดินแทงน้ำคุณแม่ดินอยู่ข้างขั้วคุณแม่
คือหนึ่งมันงาหลายมันบัง ตัวบนห้างไงดิ ห้างไงที่ผมเอาอะห้างไงดิ
เวลาเวลาไปเอาแม่นบ่
เอาเอาเอาถ้าห้างติดไงสำรอรถเหรอ เอาห้างนี่สวม คือสีห้างมัน ห้างมันที่แกะตัวอ่อนออก จากกิ่งใหม่แล้ว
บ่บ่บ่บวมเนาะ
บ่ครับ ไปหาหามากิน พอดีช่วงนั้นไปหาผึ้งนิ่ม ไปพ้อห้างต่อน้อยมา ก็เลยคิดว่าเอามาเลี้ยงแล้ว จั่งบ่ได้หายาก เอามาเลี้ยงไว้ถ้ากิน ก็พอดีก็ลองลองทดลองเบิ่งหามามาเลี้ยง แล้วก็ได้ผลคือหนึ่ง บ่ได้หาหยังให้กิน มันหากินเองของมัน ก็คือหนึ่งเฮาเบิ่งแม่มัน แม่มันเบิ่งโตโตแม่มันจะหากินหากินถ้ามันได้ ได้อาหารได้เหยื่อมันแล้วมันจะบินตรงกับห้างมันเลย ก็คือตามแม่มัน ย่างตามแม่มันอย่างเดียว คือตามไปพอห้างมันก็ไปเอาห้างมันตอนกลางคืน เอาสำลีน้ำมันอุดหูมันมา ใหญ่มามามาผูกไว้ ตัดไอเอาห้างเอาค้อนมันมา คืนหนึ่งเอามาหอยผูกไว้แล้วก็เปิดสำลีออก เป่าลมเข้าไปให้ กินน้ำมันมันหมดเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ฟื้น
ครับ
ฟื้นแล้วพอฟื้นยังบ่ทอบกับบินเฮ็ดห้างต่อไปหากินปกติของมัน คือหนึ่งโมเกียวว่าเป็นพื้นที่ใหม่มันหากินของมันเลย
ก็ถ้าก็ว่าย้ายบ้านใหม่ให้มันบ่
ง่ายบ้านใหม่แต่ก็คุ้นเคยที่เก่า
อืม ครับ
<laughs> ครับ
เราเฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
ปีปีที่สี่แล้วครับ คือเริ่มเริ่มเฮ็ดมา
แล้วเลี้ยงมาประมาณจักรังแล้ว
ที่เลี้ยงมาผมก็ ปีละ ได้ประมาณสามสิบสี่สิบสี่สิบห้างนะฮะแต่ถ้าถ้าไปร่วมกับเอาที่หาหากินที่บริเอามาเลี้ยง รวมแล้วก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยห้างเลยครับ
แล้วเราขายจั่งใดครับ
ก็คือหนึ่งผมขายก็คือขายให้พี่ให้น้องขายแบ่งคือญาติพี่น้องก็เพิ่นอยากกินนะนี่ผมก็เฮ็ดเป็นตัวอ่อนขายเฮ็ดเป็นถุงขาย แบ่งเป็นถุงเป็นถุง
ตัวละหรือโลละ
มันบ่ได้แบ่งเป็นโลครับคือก็ประมาณขีดละ ก็ขีดขีดละร้อย <laughs> ขีดละร้อยก็ประมาณโลละพัน
โอ
ก็คือถ้าห้างน้อยห้างน้อยที่ผมเคยเอาคือประมาณห้างประมาณเท่านี้
้
ได้ได้ตัวอ่อนเฉพาะตัวอ่อนน่ะโลนึงถ้าห้างไงคือตัวอ่อนผมจะได้ประมาณสามโล ก็คือตีประมาณสามพันบาทครับ ก็ว่าตีก็คือสามพันบาทนะฮะ
อันนี้คือต่อหยังครับนี่
ต่อหัวเสือครับผม
โอ้มันบ่กัดต่อยเราติ
ก็กัดต่อยครับแต่มีประจำครับ
แต่บ่เป็นหยัง
กาว่าเป็นยังครับก็คือ
มีภูมิต้านทานบ่
มีภูมิต้านทานครับมันบ่แพ้ครับก็คือเป็นแบบ ปวดนิดนึงแล้วก็ขั้นครับส่วนมากจะเป็นขั้นมากกว่า
อืม แต่ทุกมื้อนี้ก็ปกติ
ปกติครับคือหนึ่งย่างไปมาให้อาหารกุ้งให้หยังกับปกติครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเรากับต่อสามารถอยู่ร่วมกันได้แบบคนในครอบครัวเดียวกัน
ครับผมครับคือแบบว่า หากินไปหากินมันครับ